สวัสดีค่ะครูแต้วนะคะ จากปันแสงค่ะวันนี้มาในแบรนด์ของปันแสงนะคะ ปันแสงคือศูนย์เรียนรู้นะคะ ทักษะชีวิตที่ตอนนี้นะคะกำลังทำแพลตฟอร์ม ดับเบิลยู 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 ดอท ปันแสง ดอท คอม ค่ะ ซึ่งเรานะคะได้เน้นย้ำหรือว่าได้ส่งเสริมในเรื่องของทักษะชีวิตค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะมากับหนังสือเล่มนี้ค่ะ Rich Dad Poor Dad นะคะ ซึ่งตีพิมพ์ไปทั่วโลกแล้วก็ดังมากๆนะคะ และเชื่อว่าทุกคนเขาต้องเคยผ่านหูผ่านตา และเคยอ่านมาอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะก็เลยหยิบยกประเด็นเรื่องของ Life Skill หรือว่าทักษะชีวิตในเรื่องของด้านการเงินที่หนังสือเล่มนี้นะคะ คุณโรเบิร์ตนักแต่งของหนังสือเล่มนี้นะคะ ได้พูดถึงไว้นะคะก็คือ เขาพูดในเรื่องของคุณเรียนอะไร คุณก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ You become what you study คุณใส่อะไรลงไปในหัว ความคิดของคุณก็จะเป็นเช่นนั้น ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าคุณเรียนทำอาหาร ความคิดของคุณนะคะ ก็จะวนเวียนอยู่กับเรื่องของการทำอาหาร แต่ถ้าสมมุติว่าคุณไม่มี passion หรือว่าไม่อยากเรียนทำอาหาร คุณก็ไปทำอย่างอื่น นั่นแหละค่ะ คือ simple มากๆในเรื่องของการเรียนนะคะ การเรียนคือสิ่งที่เราต้องเริ่มจากสิ่งที่เราชอบค่ะ แต่ว่าอย่างแรกนะคะ เราจะไม่รู้หรอกค่ะว่าเราชอบอะไร นอกจากว่าเราเปิดใจนะคะที่จะ เรียนรู้ว่าอ่าสิ่งนี้ฉันอยากลองเรียนรู้ดูนะคะ ถ้าไม่ชอบเราก็เปลี่ยนไปไปเรียนอย่างอื่นค่ะ อย่าหมกมุ่นในสิ่งที่เราไม่ชอบนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราชอบแล้วนะคะ เราจง keep going ค่ะ keep learning คือเรียนต่อไปนะคะ แล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ มันจะทำให้คุณนะคะ ถึงเป้าหมาย เพราะว่าถ้าคุณรู้ค่ะว่าคุณชอบอะไรค่ะ คุณจะนึกถึงเป้าหมายในชีวิตได้เคลียร์ชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วการเรียนรู้คืออาวุธค่ะ คุณก็จะสามารถเลือกเรียนในสิ่งที่คุณชอบ แล้วไปสู่เป้าหมายได้ค่ะ ถ้าคุณมีคอร์สเรียนนะคะ คุณสามารถมาลงในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ปันแสง ดอท คอม ได้เลยค่ะ พร้อมใช้งานแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ